สวัสดีค่ะสาวๆ เป็นยังไงคะ สวยสะพรึงตะลึงงันกันไปเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้หน้าแน่นมากนะคะ ทั้งรองพื้นนะคะ ทั้งอายไลเนอร์ ทั้งอายแชโดว์ แล้วก็ลิปสติกสีที่แบบว่าแดงไปถึงปากซอยนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่ทำงานพิธีกรตอนเช้าด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องตื่นแต่งหน้าแน่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ และถ้าเกิดว่ามีงานละครต่อก็ยิงยาวค่ะไปถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยการล้างหน้าที่แบบมันหนาๆเนี่ยมันก็เหนื่อยมากนะคะ ถ้าหลายขั้นตอนบางทีเราอยากจะสลบไปเลยพอกลับมาถึงบ้าน แต่ทำแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณทำอย่างนั้นเครื่องสำอางที่หมักหมมก็จะทำให้คุณหน้าสกปรก แล้วก็เป็นสิวเป็นผื่นนะคะ แล้วก็จะหมดทางทำมาหากินนะคะ และถ้าเกิดว่าล้างหน้ามากๆบ่อยๆไปเนี่ยหน้ามันก็จะแห้งถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีใช่ไหมคะ เออเราก็เครียดเหมือนกันนะคะ ต้องล้างหน้าทุกวัน ก็เลยไปค้นพบค่ะตัวล้างหน้าตัวใหม่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถล้างทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องสำอางได้นะคะ หนาแน่นได้นะคะ ในขั้นตอนเดียวกัน แล้วก็บอกว่ามันจะใช้ได้ทั้งหน้าแห้งและหน้ามันนะคะ โดยที่จะมีความชุ่มชื้นเหลือที่ผิวไม่ใช่ว่าแห้งเป็นกระดาษสานะคะ ก็เลยไปติดตามมานะคะ แล้วก็เจอมาแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสบู่นมนะคะ เป็นสบู่นม Avari นะคะ Avari เนี่ยเห็นหลายๆคนดังเนี่ยนะคะเขาใช้กันนะคะ ก็ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอกนะคะ ก็เลยไปค้นหามาใช้นะคะ เป็นสบู่น้ำนมนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็น มีน้ำนมแล้วก็มีตัวต่างๆ ซึ่งผสมอยู่ในก้อนนี้รูปลักษณ์ก้อนก็สวยงามดูไฮโซนะคะ แล้วก็กระดาษห่อเรียบร้อยเลยนะคะ ก็เราก็เลยต้องไปลองมานะคะ เพราะเขาบอกว่านี่เห็นไหมคะ กระดาษห่อแบบเรียบร้อยไฮโซ และสิ่งสำคัญนะคะ คือราคาจับต้องได้ อันนี้มันสำคัญนะคะสำหรับคนที่ล้างหน้าทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ราคาก็จับต้องได้ เราก็แกะมาดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หลังจากแกะออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่า ตัวนี้เนี่ยนะคะ สามารถล้างเครื่องสำอางได้หมดจริงๆนะคะ นี่นะคะ เขามีทั้งก้อนก้อนใหญ่และก็ก้อนเล็กนะคะ นี่นะคะพอแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นสบู่น้ำนมนะคะ แล้วก็นี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ก็ยังอยู่ในบ็อกซ์นะคะ ซึ่งมีพลาสติกแรปอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ คุมความสะอาดนะคะ แล้วก็มีตรานะคะ เป็นตัว เอ นะคะ สวยงามอยู่ในนี้นะคะ เอาละค่ะ เขาบอกว่าก้อนหนึ่งเนี่ยมันล้างได้ทั้งหน้านะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบสกปรก บนใบหน้าไว้เลย มันจริงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าสวยสะพรึงขนาดนี้ แน่นขนาดนี้นะคะ กันเหงื่อกันน้ำนะคะ ราดน้ำยังไงไม่หลุดแบบนี้เนี่ย สบู่ก้อนเดียวเอาอยู่จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช้จริงนะคะ คือจริงๆว่าใช้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใช้แล้วนะคะ ใช้แล้วจริงๆนะคะ ก็แกะมาแล้วนะคะ ขั้นแรกนะคะ ดูนะคะว่าหน้าสะพรึงขนาดนี้นะคะ เราก็จะต้องแกะขนตาปลอมออกก่อนนะคะ แกะขนตาปลอมออกนะคะ ก่อนจะล้างหน้า หลังจากนั้นนะคะ ก่อนจะล้างหน้าทุกครั้งนะคะ เราควรจะต้องล้างมือให้สะอาดค่ะนะคะ ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ดูกันเลยค่ะ ลิปสติกดิฉันก็จะไม่ลบนะคะ นี่รุ่นนี้ รุ่นเขาเรียกว่า ยิ่งกว่าจูบไม่หลุดอีกแล้วกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เอาสบู่มานะคะ มาวนมาล้างกับน้ำ อืม หอมค่ะ หอมแบบว่าเป็นอ่อนๆนะคะ เหมือนแบบว่า อืม กลิ่นแบบอ่อนๆนะ เหมือนน้ำนม น้ำนมผิวเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นฟอง ฟองบางๆ เบาๆนะคะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำไปหน่อยนึง ตีขึ้นมานะคะ เป็นฟองบางๆ เบาๆ ทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันแล้วล่ะค่ะ ว่าจะออกไม่ออกนะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ นี่ถูเข้าไป ก็บอกว่าใช้ได้นะคะ ทั้งคนหน้าแห้ง หน้ามัน หน้าผสม คือได้ คือจริงๆ คือได้ทุกสภาพผิวนะคะ ก็บอกว่าสำหรับคนหน้าแห้ง หน้าแห้งนะคะ หรือว่าพวกผิวผสมเนี่ย ก็ให้ถูไว้ แล้วก็ทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แต่ถ้าสำหรับคนหน้ามันเนี่ยให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ คนหน้ามันให้ทิ้ง หลังจากถูสบู่เสร็จแล้วเนี่ยให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ นะคะ แล้วก็ถูใหม่ เอาละค่ะ ฟองนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ขณะนี้นะคะ รองพื้น ที่ทาหนาๆนี่ค่ะ มีทั้งกันแดด ทั้งรองพื้นและแป้งฝุ่น ที่ทาอยู่ ออกนะคะ นี่ค่ะ ทาแล้วก็นวดนวด อย่างที่วิธีที่พี่เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าการนวดหน้าเนี่ย การล้างหน้าเราก็ต้องทำเหมือนกัน นวดหน้าเช่นกันนะคะ ค่อยๆวน นี่นะคะ สบู่อยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆวนนะคะ ค่อยๆวนไป นะคะ ค่อยๆวน ค่อยๆนวด ค่อยๆวน ค่อยๆนวดไปนะคะ ขณะนี้นะคะ นี่ไม่ทราบว่าเห็นไหม รองพื้นมันก็จะขึ้นมาเป็นสีเนื้อหมดเลย หลุดลอยขึ้นมาจริงๆนะคะ โดยที่ไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะคะ แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดนะคะ นวดให้วนๆนะคะ นี่คิ้วนะคะ นวดแล้วก็วนๆวนๆนะคะ การล้างหน้าของคุณนะคะ ก็จะไม่ทำให้หน้าคุณเหี่ยว นะคะ นี่ค่ะ วนๆ นี่เท่ากับว่านวดหน้าไปด้วยล้างหน้าไปด้วยเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็คิ้วก็ไปแล้วนะคะ คิ้วก็ไปแล้ว นะคะ ตรงรอบปากก็ล้างอย่างนี้นะคะ อื้อหือ ตอนนี้เห็นเลยค่ะว่า หน้าเนี่ย เขาเรียกว่ารองพื้นหลุดออกมานะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสที่สัมผัสกับใบหน้าเนี่ยนุ่มมาก นุ่ม หอมเบาๆค่ะ หอมสะอาดเบาๆ อืม หลุดนะคะ หลุด หลุดไปหมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ทีนี้เราก็จะล้างตาแล้วนะคะ หน้านี่หลุดเห็นเห็นแล้วนะคะ อืม ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการล้าง นี่ค่ะ มาสคาร่า อายไลเนอร์ อุ้ยตาย ดิฉันลืมติดสติกเกอร์ อ่ะ ลบก่อนนะคะ ดูว่าออกไม่ออก นะคะ ดูเลยนะคะ ออกไม่เอ่ย อ่ะ ข้างนี้ข้างเดียวนะคะ ข้างนี้ข้างเดียวก่อน เห็นไหมคะ หมดค่ะ หมด สำหรับรอบดวงตาก็เบาๆเข้าไว้นะคะ นี่ค่ะ หลุดแล้วค่ะ นี่มีสติกเกอร์หนึ่งชิ้นนะคะ ที่พี่ดี้ไว้ติดดวงตานะคะ เพราะว่าไม่กล้าทำศัลยกรรมนะคะ ก็ใช้ติดสกอตเทปเอานะคะ เพื่อให้ตาเป็นสองชั้นแบ๊วขึ้นมานิดนะคะ คือปอดแหกค่ะ ไม่กล้าทำศัลยกรรม กลัวค่ะ กลัวไม่สวยเท่าเดิม คือจริงๆมันก็ไม่สวยอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้ก็ออกไหม ออกนะคะ โอเค อีกข้างหนึ่งค่ะ เอาสกอตเทปออกก่อนนี่ไม่ออกไม่ได้นะคะ ต้องอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาจะดู เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าออกไม่ออก ทีนี้ก็ถึงข้างนี้ หลับตาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมองอะไรไม่เห็นแล้วก็ เอ่อ คนทางบ้านก็ดูดูกันหน่อยแล้วกันนะคะ ช่วยกันลุ้น นี่ค่ะ แล้วก็สกอตเทปติดตา ก็หลุดมาแล้วอีกเช่นกันนะคะ อีกข้างหนึ่ง เพราะว่าสกอตเทปอย่างที่พี่ที่ใช้นี่มันเป็นสกอตเทปแบบที่ต้องติดกาวติดขนตาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยล้างออกมามันก็หลุดเช่นกัน เป็นยังไงบ้างคะ หลุดไม่หลุดพี่นี่ก็มองไม่เห็น แต่รู้แต่ว่าเนื้อสบู่เนี่ยฟองมันนุ่ม หอมชื่นใจนะคะ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญนะคะ ปากแดงร้อยลี้ของพี่ดีเนี่ยนะคะ เป็นคนชอบทาปากสีแดงมากๆ มันจะหลุดไหมเนาะนะคะ นี่นะคะ ถ้าคนหน้ามันเขาก็บอกว่าให้ทิ้งเจ้าสบู่เนี่ยค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ นะคะ แต่สำหรับพี่ดีนี่เป็นแค่หน้าแห้งแล้วก็ทีโซน วันนั้นเนี่ยก็เราก็จะล้างเลย นี่ปากแดงร้อยลี้ของพี่ดีนะคะ เราจะเริ่มลบแล้ว หมดหรือเปล่านี่พี่ดีไม่รู้มองไม่เห็น ดูกันนะคะ อืม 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 หมดไม่หมดไม่รู้นะคะ อืม ปากแดงร้อยลี้ชอบทามากค่ะสีแดง แล้วก็ลิปสติกสีแมตต์ คือปกติเนี่ยการใช้สบู่ล้างหน้าเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่ดีกับผิว เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะแห้งนะคะ แล้วบางคนที่คิดว่า เออ ฉันล้างหน้าแล้วก็ให้หน้าเอียดเอียด อันนั้นคือผิดนะคะ ถ้าคุณล้างหน้าแล้วหน้าคุณแบบ หืม มันแห้งเอียด แล้วคุณคิดว่าสะอาดนั่นคือผิดนะคะ เพราะว่าน้ำหล่อเลี้ยงบนผิวหน้าของคุณจะหมดไปนะคะ แล้วคุณก็จะเหี่ยวเร็วนะคะ ที่สำคัญคือล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งที่เราล้างหน้านะคะ เราจะสูญเสียความชุ่มชื้นของผิวนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะต้อง ทามอยเจอไรเซอร์นะคะ นี่สำหรับ Avari นี่เขาบอกว่า คุณไม่ต้องใช้ตัวอื่นอีกเลยนะคะ ไม่ต้องใช้โทนเนอร์อะไรด้วย ก็บอกมันจะสะอาดหมด เอาละค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ อืม นี่เลยค่ะ ล้างมาทั้งหน้าจริงๆ แล้วเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สะอาด ล้างไม่สะอาดเนี่ย ก็ให้คุณทำแบบเนี้ยอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ สะอาดไม่สะอาด เดี๋ยวก็รู้กันค่ะ ตอนนี้พี่ดี้มองไม่เห็น นะคะ ถ้าคุณแต่งหน้าเยอะมาก คุณอาจจะทำอีกรอบนึง แต่นี่ว่าพี่ดี้ก็ว่าพี่ดี้แต่งหน้าเยอะมากแล้ว เรามาจะดูซิว่ามันจะหมดหรือไม่นะคะ เอาละค่ะ ขั้นต่อไป <laughs> ตายแล้วแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ขั้นต่อไปเราก็จะล้างน้ำออกแล้วค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่า มันจะสะอาดไหม แต่ตอนนี้นะคะ เท่าที่ล้างน้ำแล้วรู้สึกว่า มัน มันไม่ มันไม่รู้สึกว่าแห้งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าล้างออกง่าย แล้วก็รู้สึกว่า ที่ ที่พื้นผิวหน้าที่จับไฟเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกว่า หนาๆนะคะ เพราะโดยปกติเนี่ย เวลาถ้าเกิดเราแต่งหน้าหนาๆเนี่ย ล้างหน้าไปแล้วเนี่ย ก็ยังรู้สึกไม่สะอาดตลอด อืม ออกไม่เอ่ย ออกไม่เอ่ยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันออกหรือไม่ อยากนั่นเลยนะคะว่า อืม เรามาลุ้นกันนะคะ เหมือนเล่นกลเลยนะคะ ว่าดูซิว่ามันจะสะอาดขนาดไหนนะคะ สะอาดจริงหรือเปล่าเนาะ ตาเน่ เป็นยังไงล่ะคะ โอ้ย สะอาดนะคะ เดี๋ยวขอ นี่นะคะ ตอนนี้ถ้าจะเหลือก็เหลือนิดๆหน่อยๆก็คือ เศษมาสคาร่าเล็กน้อยนะคะ ข้างๆขอบตา นะคะ โอเค นี่อีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นสปองที่ทำจาก บุกนะคะ ก็ จะมีความลื่นอยู่ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นของ Avari นี่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ อืม แต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดคนที่นิยมใช้ฟองน้ำนะคะ ตัวนี้นี่จะให้ความ หนืดหนืดนุ่ม โอ้ย หมดค่ะคุณขา เป็นไงคะคุณ เกลี้ยงค่ะทั้งหน้านะคะ เศษนิดๆหน่อยๆ ไม่มีเหลือ เป็นไงคะ ผิวหน้าลิปสติกก็เรียบร้อย หมดเลยนะคะ จืดสนิทเลย เป็นไงคะ ผิวหน้าหลังจากล้าง อืม สดชื่นนะคะ แล้วก็เออไม่รู้สึกว่า หน้าเอียดอะนะคะอ่ะพยายามซับน้ำให้หมดก่อน พยายามซับน้ำให้หมดนะคะ อ่ะ อืม เป็นไงล่ะคะ ขั้นตอนเดียวเท่านั้นนะคะ จากสวยสะพรึงก็เป็นสวยสะอาด สวยใสกิ๊ก เป็นไงคะ สดชื่น สะอาด เห็นไหมคะ สะอาดจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปลองดูกันเอาเองนะคะ Avari ค่ะ นี่ให้ดูทีหนึ่ง นี่สนใจไหมคะ ราคาจับต้องได้ด้วย สนใจไหมล่ะ บ๊ายบาย